ต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆสำหรับกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์และเรือนจำกลางคลองเปรมการตายผิดธรรมชาติของผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลเพราะหากผู้กำกับโจ้ฆ่าตัวตายจริงก็มีเหตุถูกบีบคั้นชีวิตความเป็นอยู่จนสุดทนแต่หากไม่ใช่การฆ่าตัวตายก็จะเป็นเรื่องฆาตกรรมอำพรางเนื่องจากผู้กำกับโจ้ตายในขณะที่มีเรื่องราวความขัดแย้งกับผู้คุมและนักโทษมีหลักฐานใบรับรองแพทย์ระบุว่าเคยมีรอยฟกช้ำปรากฏที่ร่างกายเขาโดยทางแม่และทนายความก็มีเอกสารการร้องเรียนอุตลุดระบุชื่อผู้คุมคนที่มีปัญหาความขัดแย้งกับผู้กำกับโจ้ไว้อย่างชัดเจนโดยแฉว่าผู้คุมจงใจกลั่นแกล้งทำเอกสารในการสู้คดีของผู้กำกับโจ้จนเปียกน้ำเสียหายส่วนผบ.เรือนจำก็ถูกร้องเรียนด้วยว่าเตะทวงตีกันไม่ให้ตำรวจและญาติๆเข้าไปสอบพบผู้กำกับโจ้ในคุกในการแจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ขณะที่นักโทษที่ทำร้ายเขาก็เหมือนจะได้รับการให้ท้ายจากผู้คุมคู่ขัดแย้งของเขาอีกต่างหากเพราะเป็นการตายขณะที่มีปัญหาร้อนๆในคุกมีเอกสารการร้องเรียนแฉเป็นฉากๆมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องซึมเศร้าจากโทษจำคุกตลอดชีวิตที่ได้รับแต่เพียงอย่างเดียวอย่างแน่นอนแต่มีสารพัดเรื่องที่ถาโถมเข้ามาใส่ผู้กำกับโจ้จนสุดทนหากเขาฆ่าตัวตายจริงทางเรือนจำกลางคลองเปรมก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ได้มาตรฐานสิทธิมนุษยชนเรื่องผ้าขนหนูที่ใช้ปลิดชีวิตตัวเองก็เป็นอีกปมปริศนาที่ผู้คนสงสัยกันทั้งเมืองเพราะขนาดของผ้ามันสั้นจนพันแทบไม่รอบคอรอบอกอยู่แล้วแล้วจะเหลือส่วนไหนให้ไปมัดกับประตูห้องขังถามว่าแรงจูงใจมีหรือไม่ที่จะเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายผู้กำกับโจ้ร้องเรียนพฤติกรรมผู้คุมแบบระบุตัวตนกันเลยคดีนี้ยังเต็มไปด้วยพิรุธซึ่งก็ไม่ได้มาจากไหนแต่มาจากใบแถลงการของกรมราชทัณฑ์เองกรมราชทัณฑ์ระบุว่าผู้กำกับโจ้เครียดปัญหาความขัดแย้งกับนักโทษอื่นประกอบกับมีอาการจิตเวชจึงขอย้ายตัวเองไปแยกขังเดี่ยวจนพบจุดจบแต่ทางญาติระบุว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้ป่วยจิตแค่มีอาการเครียดที่สำคัญเขาไม่ได้ขอแยกขังตัวเองแต่อย่างใดแต่เป็นทางเรือนจำนั่นแหละที่ส่งเขาไปอยู่คนเดียวในแดน 5 ซึ่งถือเป็นแดนอาถรรพ์มีนักโทษจบชีวิตตัวเองที่นั่นมาแล้วหลายคนเรื่องนี้จึงเป็นคำถามว่าแล้วสังคมจะเชื่อใครระหว่างญาติและทนายความของผู้กำกับโจ้กับทางกรมราชทัณฑ์ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเรือนจำด้วยเพราะมีรายงานข่าววงในจากหลังกำแพงคุกคลองเปรมระบุว่าผู้กำกับโจ้เองก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในคุกอย่างสงบเสงี่ยมคนเคยเป็นตำรวจระดับผู้กำกับแถมมีทรัพย์สินเงินทองเป็นพันล้านผู้กำกับโจ้จึงพยายามแผ่บารมีในนั้นจนมีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้คุมและนักโทษอื่นมาตลอดเคยจะบวกกับเสี่ยไก่วัฒนาที่อยู่คุกคลองเปรมมาแล้วแทนที่จะได้อยู่อย่างสุขสงบความเครียดเลยรุมเร้าตัวเขา จากความขัดแย้งเหล่านั้นว่าไปแล้วเอกสารการร้องเรียนจากทนายความบางทีก็ต้องฟังหูไว้หูเช่นกันอาจเป็นเรื่องเหลี่ยมเชิงทางกฎหมายเพียงแต่งานนี้กรมราชทัณฑ์ต้องตกเป็นจำเลยสังคมเต็มๆเพราะกรรมเก่าประดามีที่เคยทำอย่างกรณีนักโทษเทวดาป่วยทิพย์ก็ทำให้เครดิตความน่าเชื่อถือของกรมราชทัณฑ์ต่ำเตี้ยเรี่ยดินกระทรวงยุติธรรมจำเป็นต้องสอบสวนคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาเท่านั้นจึงจะเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาคืนได้ผิดว่าไปตามผิดถึงเรือนจำและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายจะเป็นเหมือนเจ้าชีวิตชี้เป็นชี้ตายนักโทษได้แต่เจ้าหน้าที่เรือนจำทุกคนทุกระดับก็ต้องอยู่ภายใต้พรบป้องกันการปราบปรามการทรมานมาตรา 6 ของพรบดังกล่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำโหดร้ายไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้เกิดความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายและจิตใจมีโทษจำคุก 10 ถึง 25 ปีเลยทีเดียวขณะที่มาตรา 42 ระบุว่าผู้บังคับบัญชาไม่ดำเนินการที่เหมาะสมกับผู้ใต้บังคับบัญชาที่กระทำผิดต้องถูกลงโทษจำคุกเช่นกันรออีกไม่นานความจริงการตายของโจ้ถุงดำก็คงรู้กันฆ่าตัวตายหรือเป็นฆาตกรรมอำพราง